สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมแม่แอมหนึ่งครับ
I am ใบบัวค่ะ
วันนี้เราจะมาพาดูการอัปเกรดใหม่ของ Firmware ของ
ใช่
Haval H หก ครับ ว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างที่หลักๆเลยอ่ะวันนี้เราจะมาเสนอคือ Apple CarPlay กับ Android Auto
ใช่ เราจะแบ่งเป็น สอง ทีมนะคะสำหรับ I am หนึ่งก็จะเป็นทีมของ Apple CarPlay ส่วนใบบัวก็จะเป็นทีม
ครับผม
Android Auto นะคะ
ครับวันนี้เดี๋ยวผมจะขอเริ่มที่ฝั่ง Apple CarPlay เลยนะครับสำหรับใครที่ใช้โทรศัพท์ iPhone แล้วอยากเชื่อม Apple CarPlay ให้ขึ้นที่หน้าจอของตัวรถนะครับมันขั้นตอนมีไม่ยากเลยครับเราแค่เสียบสายของฝั่งผู้โดยสารนะครับจะเป็นสายชาร์จ Type สองจุดศูนย์ นะครับ ยู เอส บี Type สองจุดศูนย์ เพื่อเสียบกับ iPhone ของเรา แต่ถ้าพอเสียบปุ๊บ ขั้นแรกของลูกค้าอาจจะเกิดปัญหานี้ครับ รถยนต์ของรถยนต์รองรับเฉพาะ Apple CarPlay เท่านั้น กรุณาเปิดฟังก์ชัน Apple CarPlay ในมือถือ และเสียบสายชาร์จใหม่อีกครั้ง ซึ่ง ขั้นตอนนี้ไม่ยากเลยครับ เราแค่มาที่หน้าโทรศัพท์มือถือของเรา และเราเข้าไปที่ฟังก์ชัน Siri ในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เราแค่ทำการเปิดฟังก์ชัน Siri ขึ้นมาหนึ่งครั้ง และเสียบสายใหม่ ก็จะมาที่ของ Android เอ้ย Apple CarPlay
หน้า Apple ของ เรา
Apple CarPlay เลยนะครับ
ใช่ ก็จะมีฟังก์ชันขึ้นมา
ทีนี้ เราก็ไม่ต้องใช้โทรศัพท์เราแล้ว เพราะว่า Apple CarPlay เข้ามาที่หน้าจอเราแล้ว ส่วนในแอปพลิเคชันที่เข้ามาใน Apple CarPlay มีอะไรบ้างนะครับ มีทั้งโทรศัพท์ Music หรือว่า Map แผนที่ข้อความของเรา ซึ่งผมไม่ขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับ มันเป็นความลับส่วนบุคคล มันอาจ
เดี๋ยวเป็นเรื่องเดี๋ยวเป็นเรื่อง
เดี๋ยวเป็นเรื่องครับเดี๋ยว
เดอะเกม
เดี๋ยวเกมครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขอพาดูที่แผนที่ก่อนเลย แผนที่ที่เราให้มาในตัวนี้ครับ จะเป็นคนละตัวกับทาง Firmware ของตัวรถ ซึ่งอันนี้คือ Google Map เลยโดยตรง เราสามารถ search ว่าเราจะไปที่ไหนก็ได้ผ่าน Google Map ผ่าน Apple CarPlay ในเครื่องเราเลยนะครับ ถ้าผมลอง search ให้ดู สมมติว่าผมไป
ไปเซ็นทรัลละกันใกล้ๆ
ไปเซ็นทรัลขอนแก่น โอเคเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น เราก็แค่กด ไปได้เลย
Starting route to Central Plaza.
อืม
ที่เป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าโทรศัพท์ของผมนะครับ
Resort and Resort
ตั้งค่าเป็นภาษาอังกฤษตัวที่เชื่อม Apple CarPlay เลยจะเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าถ้าเราตั้งค่าโทรศัพท์ของเรา Apple ของเราเป็นภาษาไทย การโชว์ก็จะขึ้นเป็นภาษาไทยทั้งหมด เช่นแอปพลิเคชันจาก Map ก็จะกลายเป็นคำว่าแผนที่จาก Message ก็จะกลายเป็นคำว่าข้อความปกติทั่วไปเลย ซึ่งต่อไปหลักๆเลย ลูกค้าหลายท่านอาจจะคิดว่ามันสามารถเล่น YouTube ผ่านหน้าจอนี้ได้ ซึ่งมันทำไม่ได้นะครับ มันจะออกมาแค่เสียง แต่ภาพไม่สามารถขึ้นหน้าจอได้ จอจะเป็นสีขาวไป แต่ว่าจะมีเสียงเพลง เสียงวิดีโอที่เราเล่นใน YouTube ขึ้นมา แต่ว่าถ้าเราโหลด Apple Music ขึ้นมา มันก็จะเป็นแอปที่ฟังเพลง ซึ่งผมไม่ใช่พรีเมียมครับ มันก็เลยไม่มีอะไรขึ้นเป็นไอคอนอะไรขึ้นมาเลย ผมเลยขออนุญาตโชว์ที่ Spotify Spotify ของเรา มันมีอะไรดีขึ้นบ้าง สมมติถ้าเราเล่นเพลงสักเพลงหนึ่งที่มันไม่ติดลิขสิทธิ์ ถ้าเป็นลูกค้าที่ฟังเพลงบ่อยหน่อย คุณภาพเสียงที่ออกจาก Spotify จะดีขึ้น คุณภาพเสียงของเพลงดีขึ้น เบสหนักขึ้น สำเนียงของเพลงชัดขึ้น มันก็มีข้อดีครับ
เรามาดูฝั่งของ Android Auto กันนะคะ ฝั่งของ Android เนี่ยก็จะใช้งานง่าย เพราะว่าเราไม่ต้องเชื่อมต่อสายนะคะ เราสามารถเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้เลยนะคะ จากตัวเครื่อง ก่อนอื่นมาที่หน้าจอนะคะ แล้วก็มาที่ตั้งค่าระบบหรือตัวบลูทูธนะคะ เดี๋ยวใบบัวพาทำค่ะ เสร็จแล้วเราเปิดการมองเห็นบลูทูธแล้วก็เปิดบลูทูธให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วมาที่ตัวมือถือของเราเองนะคะ เราก็มาเปิดบลูทูธแล้วก็กดเชื่อมต่อได้เลยโอเค แล้วก็เปิด Wi-Fi ด้วยนะคะ นี้ก็จะเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาที่หน้า Android Auto ได้เลยเนาะ
แต่ว่านะครับในทางของการเชื่อมต่อบลูทูธอ่ะจะไม่เสถียรกับการต่อสายโดยตรงอยู่แล้ว อาจจะเกิดความล่าช้าบ้าง แต่สามารถ
ใช่
ใช้งานได้ปกติเลยนะครับเนี่ยครับคือหน้าหลักของ
ค่ะ
Android Auto
ใช่ เมื่อเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะ โทรศัพท์ก็ไม่จำเป็นต้องใช้อีกต่อไป เราวางไว้ชาร์จไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็เราจะมาดูกันว่าตัวหน้าจอของ Android Auto เนี่ยเขามีแอปอะไรให้เราได้ใช้บ้างนะคะ กดมาที่นี่เลย โอเค หลักๆก็จะมีแผนที่โทรศัพท์ แล้วก็มีเกม มี message นะคะ มีข่าวสาร มีข้อข้อความปฏิทินต่างๆนะคะ รวมถึงสภาพอากาศด้วยอ่าถ้าอยากรู้ว่า
อืม
เอ๊ะวันนี้ขอนแก่นอากาศเป็นยังไงบ้าง แล้วก็กดที่สภาพอากาศได้เลย
ขณะนี้อุณหภูมิ สามสิบสาม องศาและมีแดดจัดเป็นส่วนใหญ่ในขอนแก่น วันนี้จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ องศาและต่ำสุด ยี่สิบหก องศา
เตรียมตัวไว้นะคะ วันนี้ฝนจะตก
จริงเหรอครับ
ใช่ เตรียมร่มกันไว้ด้วยนะคะ
ว้า แต่ผมเห็นอะไรที่พิเศษกว่ามากเลยครับเขาเล่นเกมผ่านหน้าจอได้จริงเหรอครับคุณใบบัว
นั่นน่ะสิ ก็แอบสงสัยเหมือนกันว่ามันเล่นได้จริงไหม เดี๋ยวเราลองกดดูนะคะ
ได้ครับ ถ้าเกิดถ้าเราแบบมีแบบเด็กน้อยหรือว่าครอบครัวที่เดินทางไปกับเราแล้วเขารู้สึกเบื่อกับการที่ต้องฟังเพลงเราเปิดเกมให้เขาเล่นได้เลยเหรอครับ
อ่า น่าจะได้นะ เดี๋ยวใบบัวลองเล่น
อ๋อ
ถ้าเล่นได้ดีเลยนะ ลูกจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวาย
ใช่ ใช่ครับโอ
แต่ว่าใบบัว้ยังไม่มีลูกนะคะแพลนไว้ในอนาคต
อ๋อผมก็ยังไม่มีครับเฮ้ยลำบากจริงๆเลย
เศร้าใจ
เนี่ยแหละเราลองเล่นเกมดูนะครับว่าเล่นได้จริงขนาดนั้นไหมแล้วก็เสถียรหรือเปล่า
อุ๊ยเล่น
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ เอาเล่นได้จ้า เอาสิจ้าแข่งกันเลยนะจ้าทีเนี้ย
เฮ้ยผม
ไม่ได้
มันไม่ได้แข่งครับ มันช่วยกันมากกว่า
<laughs> นี่
เป็นไงครับลื่นไหมครับ
ค่ะ
อู้
ดีนะคะ ลื่นดีแล้วก็เสถียรเลยอ่ะ เหมือนเหมือนกับเล่นในมือถือเลยค่ะ
ใช่ใช่ครับเออหน้าจอปกติครับ แต่สมองอ่ะช้าตอนเนี้ยจะคือหาไม่เจอแล้วครับว่าเนี่ยไม่ได้แล้วครับสมองช้าครับ
ใช่ ไม่ได้อ่ะ
แต่ว่า
น่าจะไม่เกี่ยวกับหน้าจอแล้ว น่าจะเกี่ยวกับสมอง
ใช่น่าน่าน่าจะเกี่ยวกับสมองของผมเอง
อ่า
เนี่ยครับก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆสำหรับ
สนุกกันใหญ่เลย
สำหรับการเล่นเกมพอได้แล้วครับ อันนี้ผมว่าพอดีกว่า หลักๆเลยอะครับทาง Android Auto ก็จะมีมามากกว่าฝั่งของ Apple CarPlay คือสามารถเล่นเกม stick ได้เล่นเกมผ่านหน้าจอหลักของตัวรถได้
เล่นเกม
ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งครับ
ใช่
แต่ว่าในแอปต่างๆอะครับ ผมคิดว่าการใช้งานจะเรียกได้ว่าเหมือนกันเลย ส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาใช้ฟังเพลงหรือว่าใช้แผนที่ของ
อ่า
Google Map อย่างนั้นเองครับ เออ ตอนนี้เราอ่ะเปิดให้อัปเกรดแล้วทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากสอบถามหรือว่านัดคิวเข้ามาเพื่ออัปเกรด Firmware ของตัวรถนี้อาสอบถามผ่านทาง I-AM ได้เลยทุกท่านนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแค่ผม หรือว่าติดต่อเข้าตรงที่ศูนย์บริการได้เลย เพื่อแจ้งคิวมาเพื่อแจ้งคิวมาอัปเกรด
ใช่ค่ะ อันนี้ลูกค้าท่านไหนที่พร้อมและที่จะอัพอัปเกรดนะคะ ก็สามารถจองคิวผ่าน I-AM หรือว่าจองคิวที่เบอร์โทรศัพท์ของเราได้เลยนะคะ
ใช้เวลานานไหมครับ
ขั้นตอนการรอการอัปเกรดครั้งนี้นะครับ Firmware ตัวนี้เป็น Firmware ที่อาจจะมีขนาดใหญ่หน่อยนิดนึง
ใช่
อาจจะต้องใช้เวลาสักไม่เกิน สอง ชั่วโมง รถของท่านจะได้หน้าตา อ๋อมีหน้าตาของฟังก์ชันใหม่ขึ้นมาในหน้าจอ
อ่า
แล้วก็ เกิดความเสถียรมากขึ้นด้วย หน้าจอเราเสถียรมากขึ้น ใช้งานได้ง่ายขึ้น
ใช้งานได้
และมีข้อหนึ่งคือถ้าแอปไหนที่เราใช้แล้วอะครับ เราสามารถปัดได้เลย เก็บได้เลยเหมือนเป็นการลบได้เลย ไม่ให้หน้าจอดูรกเกินไป อันนี้ครับคือ Firmware ตัวใหม่ของเรา ถ้าลูกค้าท่านไหนต้องการเข้ามาอัปเกรด ติดต่อผ่านทาง I-AM ได้เลย ครับผมผม I-AM หนึ่งครับ
I-AM ใบบัวค่ะ
อ่าวันนี้พวกเราไม่มีอะไรมากแล้ว
เราต้องไปแล้วแหละเพราะว่าเราหนีงานมานานแล้ว
เราต้องไปแล้ว ใช่ อันนี้ผมขอไปเลยได้ไหมครับ
ไปเลยครับ
ไปเลยอ่ะถ้างั้นก็ไปเลยจ้ะนอนนะจ๊ะ
ไปเลยครับ ไป อ่ะไปไปไปเลยดีกว่าครับ ไป
ไปเลย อ้าวไม่ขับรถไปหรอ
ไป ไม่ไม่ครับ ไม่ไม่ไปดีกว่าครับไปครับ
อ้าว อ้าว เออไปไป ไปก็ไป